สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคามวันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่บุคลากรในสำนักงาน
42 ชีวิตครับ
42 ชีวิตเลยที่มาได้ทำบุญนอกจากฟังธรรมนั่งสมาธิแล้วก็กวาดลานวัดเพื่อทำความสะอาดจิตใจให้พัฒนา ประสิทธิภาพในการทำงานค่ะ
ครับ
อันนี้คือเหมือนเป็นพระประธานเนาะ อันนี้โบสถ์ไม่ถ้าพูดถึง
ซ้อมเป็นมัคคุเทศก์ใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้ก็เหมือนพระประธานอันนี้ก็เหมือนว่าเนี่ยเราเห็นไหมนี่ขี่ช้างไปถวาย เนี่ย เอ้า อย่านะ เอาเป็นมัคคุเทศก์ลองบอกคะที่นี่คือโบสถ์อะไรคะ
ยังไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยครับ
นี่ไงคะมหาเจดีย์
มหาเจดีย์
ศิลโสภิตกิตติมงคล
อ่า อ้า
นะคะนี่
ว
ต้องดูชื่อด้วยค่ะ
มาครั้งแรกครับ สวยมากเลย
เดี๋ยวไปดูข้างในก่อนเดี๋ยวร้อนเมื่อกี้เดี๋ยวเขาจะเป็นลมโอดโอยกัน เขาถอดข้างบนไม่ถอด้
ต องถอดรองเท้าไหมครับ
ข้างบน ถอดด้านบนน่าจะบน ท่านไม่ได้เปิดทุกวันนะคะมีโอกาสแล้ว เป็นโอกาสที่ดีที่ท่านเปิดให้
โอกาสที่ดีนะครับจะ
โอเคสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคามวันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่บุคลากรในสำนักงาน
42 ชีวิตครับ
42 ชีวิตเลยที่มาได้ทำบุญนอกจากฟังธรรมนั่งสมาธิแล้วก็กวาดลานวัดเพื่อทำความสะอาดจิตใจให้พัฒนา ประสิทธิภาพในการทำงานค่ะ
ครับนำโดยท่านศึกษาครับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว อ่ะโอเคค่ะไป ใครรูป
โอ้โหภาพสวยมากเลยครับ
ภายในเจดีย์ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับเก่าแก่จำนวนมากเลยครับที่ทางวัดได้รวบรวมจาก หลายพื้นที่นะครับต้องบอกว่าเป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่ประจำ พื้นที่นี้เลยครับ
อันนี้เปิดเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับ
นอกจากเรื่องที่พระพุทธรูปเก่าแก่ที่เป็นที่น่าเคารพนับถือของ
ยังคือเพิ่ง เรื่องพญานาคเสกจะลงเสก
คนในพื้นที่แล้วก็ยังมีต้องบอกว่าพื้นที่แห่งนี้นี่เวลาถ่ายรูปนี่ไม่ต้องมากเลยครับก็คือแสงจะพอดีเลยครับ
นาคเขาอยากบวชนะแต่เขาบวชไม่ได้
ทราบว่าทางเจดีย์แห่งนี้นะครับจะมีพระ บรรจุที่ฐานจำนวน 5,000 องค์เลยนะครับ
เพราะว่ามันมี
พญานาคมีกี่ตัว เนี่ยพญานาคมีกี่ตัวนี่ ตอนนี้พญานาคกี่ตัว
เป็นพระ100 ปีแล้วนะ
ไหนอ๋อ
100 200 ปี เป็นพระเก่าที่เก็บมาจากไอ้
นี่ แต่ละหมู่บ้าน
หมู่บ้าน
แต่ได้มีระบุชื่อไหมไม่มีว่ามาจากไหนจำได้ จำได้
เป็นพระเก่าที่ว่าแต่สมัยก่อนจะมีวัดที่พังไปแล้วก็เลยเอามาเก็บไว้
ก็เลยรวบรวมเก็บไว้เป็นที่เก็บรวบรวมพระพุทธรูป
เป็น เรียกว่า ครับ
เก่าของแต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชน
เก่าแก่ในสมัย
แต่ละหมู่บ้าน
100-200 ปีอะ
แต่ดูแบบคือแต่ก่อนอันนี้จะเป็นเรียกสำริดไหม
ครับเป็นทองสำริดครับทองสำริด
ทองสำริด
ทองสำริด
ถ้าสมัยก่อนส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องของทองคำซ่อนอยู่แต่ละคนก็ตัดเสียงตัดอะไร
เป็นทองเยอะนะครับทองเยอะนะพระสมัยเก่าจะใส่ทองเยอะ
นั่นแหละไหม
หรือบ้านน้องเอิญว่าทองบวก
เย็น
มีแต่พระพุทธรูปเก่า
ครับ
ใช่
ทองมะบวบจะเป็นทองเยอะ ทองสำริด
แสดงว่า
ถ้าจะให้ดีก็น่าจะมีประวัติติดไว้ตรงนี้เนาะ
นี่แหละยังไม่ได้มีประวัติเนี่ย
เพราะว่าแต่ละไอ้นี่
ควรจะมีประวัติว่า รวบรวมมาจากวัดไหนหมู่บ้านไหนชุมชนไหน
มีแต่พระพุทธรูปเก่าทั้งนั้นเลย
ทั้งหมดนี้
ต้องบอกว่าเห็นพระพุทธรูปที่นี่แล้วต้องตะลึงจริงๆครับมีแต่พระพุทธรูปที่
นี่ครับ
สวยๆทั้งนั้นเลยครับและก็มีน่าจะเป็นพระพุทธรูปที่มีอายุยาวนานแล้วครับครับเชื่อเหลือเกินว่าพระพุทธรูปที่นี่เนี่ยก็คือต้องมีประวัติที่ค่อนข้างจะ
ครับ
โดดเด่นในแต่ละองค์ด้วยครับแต่ก็ ต้องหาความรู้เพิ่มเติมครับสำหรับพระพุทธรูปที่นี่ก็คือ
พระพุทธรูปเก่าๆทั้งนั้นเลย
อยากให้มาชมครับเพราะว่าเท่าที่เคยเห็นมาก็มีพระพุทธรูปที่เนี่ยครับคือมีเยอะเลยครับแล้วก็ แต่ละองค์นี่มีความโดดเด่นและก็มีอัตลักษณ์ที่น่าชื่นชมครับก็ใครที่เป็น นักโบราณคดีหรือว่านักสะสมพระหรือว่าที่รู้จักพระเป็นอย่างดีนะครับพระพุทธรูปเป็นอย่างดีก็ น่าจะไม่พลาดนะครับ ตรงกลางนะครับก็จะมีองค์พญานาคทั้ง4ทิศเลยนะครับ เนี่ยครับที่เห็นเนี่ยครับองค์พญานาคทั้ง4ทิศเลยเรียกว่าเป็นเจดีย์ที่มี
จะแตกต่างกันนะครับ
ความเกี่ยวเนื่องกับพระคู่ชีวิตว่างั้นนะครับ
สังเกตได้เลย ถ้าจะเป็นสมัย
อยู่ที่ช่างว่าช่างมาจากทางอินเดีย
นี่รูปลักษณ์แบบนี้จะเรียกว่าสมัยธราวดี
ต้องมีข้อมูลชัด
สมัยอยุธยาก็จะเป็นลักษณะพระพักตร์
ดูหูอ่ะดูหูเนี่ยรูปนี้ต่างกัน
ต่างกันครับอันนี้สมัยอยุธยา
อ๋อดู
และนี่ก็คือภายในของมหาเจดีย์ศิลโสภิตกิตติมงคลนะครับแห่งวัดพุทธมงคลนะครับซึ่งมีหลวงปู่หนูอินกิติสโรเป็นเจ้าอาวาสณที่นี้ครับ
ในอีฟบอกว่า9อีฟยืนอยู่ที่เดี๋ยวต้องแผนกเลย อ่านนับหนึ่งนะเอาแผนกหนึ่งทางไหน สองนะ
อันนี้เหมือนศิลปะสมัยสุโขทัยจัง
อันนี้จะสวย เหมือน ทวารวดี
อันนี้เหมือน
ไม่ถึง อีฟเขาได้8
นับจากตัวนี้ตัวแรก
ใช่8สแน็คยังบอกว่า7
1 2 3 4 5 6 7 8 8 8 องค์เพราะว่านับหางมี7บวก1
8 เอ้าทำไมบวกเพราะว่า
เพราะว่า
ตรงกลางนั้นคือตัวใหญ่ใช่ไหม
ช่องละ
มันก็แปลกอยู่แล้วนะแต่มันต้องมีตรงตัวกลางเป็น9ไหม
1 2 3 4ตรงช่องว่างนะครับช่องว่าง
1 2 3 4 5 6 7 8
พระพุทธรูปจะอยู่ตรงช่องว่างระหว่างหาง ทุกหาง
ก็ต้องบอกว่าใครที่ชื่นชอบพระนะครับที่คิดว่ามีความศักดิ์สิทธิ์และเก่าแก่นะครับแล้วก็มีหลากหลายนะครับก็ไม่ควรพลาดนะครับที่จะมาสถานที่แห่งนี้นะครับวัดพุทธมงคลนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับก็เชิญทุกท่านแวะมา ชมแล้วก็มาเรียกว่าร่วมทำบุญได้นะครับหรือว่ามารับศีลรับพรเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับผม